คือช่วงเนี้ยไอ้เหี้ยคือมัน เฟรมมันกระชากมันโหลดไม่ทัน ไม่ใช่หรอกคอมกูกากด้วย ยังไม่ได้เปิดอ่านแชทนะคนดู กระบองสองท่อนก็ได้มั้ย คือผมไม่ได้เล่นกระบองสองท่อนนาน
真幸运，
คืออาจจะลืมคือมัน
我很喜欢。
คือคิดดูแค่ตียังตีไม่โดนเลยเนี่ย มันตีกันอยู่มันตีกันอยู่
远处有敌人，要妖刀出手吗？
ขอกวาดดาบด้วยป่ะเพื่อน โอ้โหกูปาติดเย็ดแม่โคตรเกรียนเลยกู
見に来ちゃうの？
โอ้ยกระตุก ไม่รู้จ่ายเอฟไปยัง
别小瞧我，これで大丈夫か。刀没有准备。
ขอแดงได้ปะ เอ้า เทกูตายเหอะไอ้เหี้ยถ้าเฟรมมันกระชากเนี่ย เฮ้ยกูหลอกมึงอี ไอ้เหี้ยกูอยู่กับที่กูอยู่กับที่เหี้ยกูพุ่งอยู่กับที่กูหลอกมึง
护甲修好了。
ขอยิงก่อนเพื่อน โอ้โหคือเฟรมมันกระชากอย่างนี้อ่ะท่านผู้ชมเห็นปะ
不是随时。你说的好吗？
ขโมยเลยไม่รู้ของใคร
はい、注目。まばたき禁止や。
โอ้โหเหี้ยทุบหัวเดียวตายเหี้ยเวอร์จัด
护甲像新的一样。
มีเหรอเห็นมันยิงอ่ะโอเคมี
敵はまだ遠い。急ぐ必要はない。
หวานจุน ไหน
気をつけて、鎧修理中よ。
ไปไหนแล้ว
鎧回復。いいものだ。
我想你需要它。
ใครเอามะพูดม่วงเอ็นหนึ่ง
あたいはいらん。
โอ้ยนันชักทองขอได้มุ้ย thank you อันนั้นกว่าดาบเอาเลย มาเดี๋ยวเปิดไลฟ์อ่านแชทกัน เอ๊ะกูปรับเป็นอะไรวะ อ๋อนี่ไงเห็นละ วันนี้เสียงกูปะทุกคน อ๋อนี่ไงเห็นละ วันนี้เสียงกูปะ
暗闇は満ちた。
ดับ ใหม่เหรอ
暗闇は満ちた。
ดับ ใหม่เหรอ
暗闇は
เสียงกูเบาปะเสียงกูเบาดี ใช่ปะ อ่ะเสียงกูน่าดังขึ้นละอะโหลอะโหลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
เฮ้ยเฮ้ย เฮียทำทำไมวะเฮีย
我的武器修好了。
คือเผื่อใครไม่ชินนะสามารถกดเลข1ค้างเลข2ค้างเพื่ออันนี้ได้ นี่อย่างนี้ได้ แต่นั่นแหละผมว่าก็ไม่ค่อยมีใครทำหรอกอุ้ยเฮียหิ่งห้อย
我感受到
ไม่มีใครเก็บเก็บเอง
妖刀已经苏醒。
อ่ะผมก็จะสับจอมานี่หน่อยสับจอปุ๊บแล้วเน็ตมันปิงเลยแม่งเป็นนี้ทุกรอบนะ คือ ช่วงเนี้ยคือไม่ใช่ผมไม่ไลฟ์นะผมคือผม test ไลฟ์สดอยู่เว้ย คือผมก็ลองดูว่า มันทำไมมันไอ้นี่วะคือผมอยากจะลองไลฟ์แหละแล้วคือมัน ping มาก ผมบางทีผมก็ไม่กล้าไลฟ์นะ
気をつけて、鎧修理中よ。
คือมัน ping เกินไปอะ ดีปะ
我没有秘密。
เก็บ
不是随便的。
บัฟป้องกันไปมั่ง ไม่ได้เห็นผมขึ้นฐานะเห็น ใช่ เห็นเป็นไลฟ์สดเยอะ อันนี้ผมกดกับ ตีที่ผมสุ่มเจอมาแล้วประเด็นคือมันเล่นดีอะคือมันรู้งานอะ คือตีนี้รู้งานมากแต่ตีอย่างนี้ไม่ใช่ไอดีกูนี่คือไอดีแฟนกูก็นั่นแหละ ก็จะเล่นกันได้แค่ตีนี้ เอาเลยเพื่อนเอาเลยนายไม่ใส่หรอ อ๋อเออมึงขึ้นหุ่นได้นี่หว่า อ๋อมึงก็ใส่อยู่ดีวะ
不是那里，我看错了。
เอาวะ กูปิงเหรอเมื่อกี้ คือผมเล่นโยโต เรียกว่าเก่งไหมก็ถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนอะ แบบ F2 แบบเมื่อก่อนอะที่แบบ ตวัดปุ๊บแล้วก็รอ combo ต่อได้เลยอะอันนั้นอะผมถึงจะเล่นเป็น ที่มันเป็น F สะบัดอะ เชื่อพูดเหมือนจิ้งจอกเลย คือพอมันเป็น F อย่างเงี้ย F แบบที่กีรศักดิ์บอยชอบเล่นอะโอ้ยกระตุก
敵はまだ遠い。
F แบบที่
急ぐ必要はない。
กีรศักดิ์บอยชอบเล่นอะ
敵はまだ遠い。
คือผมไม่ชินผมไม่ใช่สายนั้น
急ぐ必要はない。
เอ้ยยังนัวอยู่เลยยังนัวอยู่เลย third party third party third party แม่ง
戦地を置いていくとはな。
เรา third จริงเหรอ เฮ้ยน่า third อยู่นะ
仕事だ。
万霊を沈め。
別営が準備できたぞ。
你是黑人，你是很痛的。
เอ้า
护甲修好了。
อืม my bad โอ้ค้างไปเลยวะไอ้เหี้ย
包里没有，
โอ้โห
进去找一些。
เนี่ยคือผมเป็นงี้ตลอดเลยเว้ย คือผมเป็นอย่างนี้ตลอดอะจนผมเล่นไม่สนุกอะ ผมตรงนะสื่อถ่าย ท่านผู้ชมเห็นไลฟ์ผมยังอยู่ปะ ฮัลโหล
見て見ぬふりしちゃうの？
指示は絶対だ。
気をつけて、鎧修理中。
医者は人を助け。还没到休息时间呢。
暗闇は満ちた。
กูต้องการโซบูมอ่ะมากูหน่อยได้ปะกูอยู่นี่แล้ว
远处有敌人，要腰包出手吗？
ขอม่วง ไอ้เหี้ยเอ้ยคือผมไม่ค่อยชอบอ้าวผมกูพูดตรงๆเลยนะAIS ฟ้องกูเลยไอ้เหี้ยคือเน็ตมึงเน่ามากตอนเนี้ยไอ้เหี้ย AIS ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยคือค่ายมึงทำเน็ตได้แค่นี้เหรอฮะคือไอ้เหี้ยคือมันเน่าจริงนะเว้ยมันเน่าเป็นช่วงๆอ่ะไอ้เหี้ย
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
คือกูไม่รู้มันเป็นเกิดเพราะอะไรอ่ะแต่คือมันเกิดขึ้นกับกูไปแล้วอ่ะอะโหล มึงจะแก้ยังไง AIS
远处有敌人，要腰包出手吗？
กูขอซื้อของก่อนนั้น
おい、近くに敵がいる。
刚刚占据先机。
กูจะบอกว่าถ้าไม่จ่ายเอ็มึงตายแน่ ไปไหนละ อ่ะกูเชนให้อ่ะ อ่ะกูยกให้ต่ออ่ะ
没有准备好。
โอเค
気をつけて、鎧修理中よ。
กิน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 
我想你需要的。
กุบกุบกุบ
気をつけて、鎧修理中よ。
欲しければ取りに来い。
谢谢，
กูมึงมีกุ๊บฮิวแล้วเหรออ่ะกูถือไปแล้วอ่ะ
想要什么报酬？
กูก็มีกูก็มีอ่ะกูก็มีอ่ะทุกคนมีกรุ๊ปฮิวอ่ะทุกคนมีกรุ๊ปฮิวทุกคนชิบหายกันหมดแล้วไอ้เหี้ยทุกคนมีกรุ๊ปฮิว
我想你需要它。
คือกรุ๊ปฮิวมันไม่ใช่ของที่ดีนะ อ่ะทุกคนถึงนักแข่งจะบอกว่าของดีนะแต่ผมเขาบอกตรงๆนะกรุ๊ปฮิวควร
当风重现。
私何を見つけたんだろう。
มีแค่คนเดียวเท่านั้น ที่ถือไม่ก็สอง และศพจาทีน่าหายไปไหน ศพจาทีน่าหาย อ๋ออยู่นี่เฮียกลัวโทษกูหลอน คือกรุ๊ปเผื่อใครไม่รู้ว่าผมไม่ได้นักอะอย่างไอแม็กอะ คือกรุ๊ปฮิลมันคือ ทำไงไลฟ์มันยังอยู่ใช่ปะ ยังอยู่ยังอยู่ คือกรุ๊ปฮิลมันคือ อ่ะมันชื่อมันก็บอกอยู่ว่ากรุ๊ปฮิลอ่ะเออเข้าใจใช่ปะ คือเป็นหมู่อ่ะ แต่ข้อเสียของกรุ๊ปฮิลอ่ะมันก็คือ ลดค่าฮิล พอใจว่าคือมันจะ ฮิลทีนึงมันเปลืองอ่ะเข้าใจปะนั่นแหละเวลาเราฮิลคนเดียวอ่ะมันเปลืองมากยิ่งเรากด3เนี่ยแล้วเราเลือดลดอยู่คนเดียวแล้วเรามีกรุ๊ปฮิลอ่ะ เราต้องถอดก่อนนะ ถอด พูดนี้นะพูด เฮ้ย
找我。没有准备好。
私の我慢も限度がある。
สวย เซเปชั่นขอเลย
気をつけて、鎧修理中よ。
谢谢。想要什么报酬？
ไอ้อย่างกรุ๊ปฮิลอ่ะผมบอกแล้วมันจะดีอุ้ยอุ้ย โอ้ใครครับนี่อ่ะ อุ้ยรวบสวย โอ้ยกูตาย
気をつけて、
护甲修好了。
鎧修理中よ。
กูกินกรุ๊ปฮิวให้อ่ะกูกินกรุ๊ปฮิวให้
想要什么报酬？
กูกินให้อยู่
感受到了生命力的恢复。
กินให้อยู่อ่ะ โอ้ยลำไม่โดน
护甲
กรุ๊ปฮิวอ่ะกินให้อ่ะ
像新的一样。
เอ้าไอ้เหี้ยพวกมึงช้ากันอยู่เหรอไอ้เหี้ย
鎧修理中よ。
谢谢。想要什么报酬？
โอ้โหค้างอีกแล้ว
别想跑我！
โอ้โหกูตายเนี่ยคือผมชอบมาค้างอย่างนี้เว้ยท่านผู้ชม อ่ะกูดูย้อนหลังเลยผมชอบมาค้างอย่างนี้เว้ย
要什么报酬？
อ่ะแบบภาพเดียวกับกูเลยคือยืนค้างอยู่ นี่คือผมชอบค้างอย่างนี้เว้ยค้างอีกแล้ว แล้วมันเสียจังหวะไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ย
あなたにぴったりね。
ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเป็นที่สายแลนผมด้วยสายแลนผมอาจจะ ต่อหรือเสียบไม่ดี ว่างั้นเนี่ยผม เอาว่ารอผมเลิกไลฟ์ ลงไลฟ์ก่อน เนี่ยผมจะค้างอยู่หน้านี้แล้วผมโหลดไม่ทันมือผมใช้ฮาร์ดดิสก์อะใช้ HD อะเชี่ยโคตรเวอร์ โหลดไม่ทันโหลดไม่ทัน โหลดไม่ทันโหลดไม่ทัน โอ้ไอ้เหี้ยคือมันไอ้นี่จริงเนอะคือมัน เขาเรียกว่าไงอ่ะคือเน็ตมันไม่ดีจริงนะเว้ยคือขนาดกูพิมพ์ Discord อ่ะแล้วกูส่งไปแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยคือมันยังนับว่าแบบกูยังไม่ส่งอ่ะตั้งนานอ่ะกูไปส่องไลน์นี่ก่อนเฮ้ย <laughs> ปิดเพลงก่อนไอ้เหี้ย ชินินิวเปิดเพลงไว้ โอ้ยมันไม่นี่สักทีเนี่ยอ๋อมันเนี่ยเข้าแล้ว นั่นแหละครับคือมันโหลดไม่ทันคือผมไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรแต่ผมกลับมาใช้ คือของคนอื่นไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะแต่ของผมมันมี Direct 11 กับ Direct 12 ซึ่งผมกลับมาใช้ Direct 11 แล้วเพราะว่ามันเสถียรกว่าถึงมันภาพมันจะกระตุกกระตุกมันจะแหลกหน่อยแต่มันรู้สึกมันเสถียรกว่าเพราะว่า12 มันกระชากบ่อยนั่นแหละมันกระชากกว่าเมื่อกี้นี่เลยแต่11ก็ไม่ต่างกันคือ12อ่ะมันกระชากนานกว่านี้อีกนะท่านผู้ชม โอ้มันไปแล้ว ฮะ เดี๋ยวแล้วทำไมมันเป็นท่าเนี้ยจะบอกว่ากูหลุดอ่ะกูหลุดอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมัน delay เยอะเกินอย่างเงี้ยมันก็เวอร์ไป delay อย่างงี้ก็เวอร์ไป แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมมา แป๊บนึงแป๊บนึง